สวัสดีค่ะ น้องอิ่มค่ะ ภัทรรัตนวรรณค่ะ อายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ จากจังหวัดสระแก้วค่ะ ค่ะ ก็ประทับใจค่ะ ตั้งเอ่อเกินเป้าค่ะ ที่ตั้งไว้ สภาพสนามวันนี้ก็เอ่อแฟร์เวย์โอเคขึ้นค่ะ โอเคขึ้นกว่าปีก่อนๆค่ะ แผนการเล่นก็ approach ให้อยู่ค่ะ แล้วก็ให้ทำยังไงก็ได้ค่ะ ให้ได้พัตต์เบอร์ดี้ค่ะ แล้วก็เก็บไปเรื่อยๆค่ะ
อือฮึ
พาร์ห้าจะเล่นเป็นสาม on ค่ะ ไม่ได้เล่นเกมบุกค่ะ โดยรวมก็โอเคค่ะ จะจะเป็นพาร์สามค่ะ ที่จะมีระยะค่อนข้างไกลค่ะ
อืม
ก็ save par ไปเรื่อยๆค่ะ มาจากพาร์สี่ค่ะซะส่วนใหญ่ได้คือ approach ไปอยู่ในคันธงหนึ่งค่ะ แล้วก็พัตต์เบอร์ดี้ลงค่ะ
อือฮึ
ปีนี้เล่นที่ไทยค่ะ แล้วก็มีช่วงเมษาค่ะ ไปเกาหลีค่ะ แล้วก็จะเก็บประมาณปลายปลายปีก็จะไปไต้หวันบ้างค่ะ ตั้งเป้าก็วันละลบสองค่ะ ตามเอ่อเก็บไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ได้เล่นเกมบุกอะไรค่ะ
อือฮึ
ฝากแฟนๆช่วยเชียร์โปรกอล์ฟสาวไทยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ